ทุกคนพร้อมยังครับ
เฮ้ยพร้อมแล้ว
ผมพร้อมแล้ว
พร้อมจะโดนผมเชือดหรือยัง
เฮ้ย
โอ้โหพร้อมตั้งแต่ที่บ้านแล้ว
เดี๋ยวเราเราเชื่อเจแทน
เอากดดี กด
คุณ
กดดิจุ๊บแจ้ง
ดีครับ
คุณเป็นฆาตกรเหรอทำไมผมเพิ่งรู้วะ
จุ๊บแจ้งกดดิ
ผมเป็นฆาตกร
เฮ้ย
โอ้โห
ผมเป็นฆาตกรโรคจิตด้วย
คุณอย่ามาดูถูกแก๊งผมมากเกินไป คุณรู้ไหมว่าเนี่ยสาย
เฮ้ย
เฮ้ยให้
จุก
ให้เกียรติชุดผมด้วย
ใส่จุกเลยเหรอ
เดี๋ยวดูแม่งไม่ผ่าน ตั้งแต่ภารกิจแรก
<laughs> ใส่จุก
มันจุกยังไงเนี่ยนี้
กิจเห็นไหมตรงเลื่อยนั่นป่ะพี่กิจ
เมื่อกี้พี่แป้งพูด
หน้าพี่กิ
อีกแล้ว
อะไรอ่ะ
จจะมาอยู่ตรงนั้นอะ
พี่แป้งนะ
จะบอกว่าเมื่อกี้ zbingz นี่แบบตอนหน้าตาตากูเลยนะ
แม่งโดนแถบกันรัวที่สุด
ตัวขาดสองท่อนนะ
คือ
คือพี่คือฮา
ขาดยังไม่พอนะมันเหมือนแบบมันเฟะด้วยอ่ะ
เฟร่มาเลย
รถไฟชนโคตรบ่อยอ่ะ
แล้วคือพี่ไม่เกี่ยวอ่ะคือแป้งไปโดนเองอ่ะโคตรฮา
อย่างสยองอะครับ เล่นยังไงครับเนี่ย
เอ้ยผมเล่นผมเล่นสเกลผมเล่น
ผมเป็น technician
เอ้ยผมเป็นสายผมเป็นสายแท้งนะ
สเกลอ่ะ
ผมเป็น technician
เฮ้ยผมเต้นระบำก่อนนะ
โอเค
พี่ไม้ไล่เรา
เออเจอทำไมมึงรำทำไมวะ
กำลังลำอยู่
เออพี่ไม้
อะไรอ่ะ
ไล่ไล่
ผมเลือกตัวเสร็จ
อะไรวะ
เขาเรียกว่า
แล้ว
กดอะไรวะ
เป็นการไล่ลำ
ผมเชียร์คุณก็ได้
กดอะไรวะ
มาแล้วจ้า
มึงกดอะไรวะ
แก้บนแก้บน
ผมกำลังไล่ลำฟื้น เอช พี พวกคุณอยู่
ใครเป็นแอสเซลอ่ะแป้งปะ
ใช่ครับผม
แป้งกด R แล้วเลือกอันล่างให้
แล้วผมไล่ลำอยู่
ใช่ taser ปะ
ไม่ใช่ครับมันคือ
ไปเลยไอ้หนู
ไม้ไม้เบสบอลครับผม
เฮ้ยมันกดหายตัวยังไงนะครับเนี่ย
control control
ผมไม่บอกผมไม่บอก
เฮ้ยอย่าไปบอกคุณดิ
ผมไม่รู้
แล้วคุณจะบอกฆาตกรทำไมอ่ะเดี๋ยวฆาตกรเขารู้
เออ จะได้บูลลี่มันง่ายๆ
ผมไม่รู้เลยครับเฮ้ยอย่าบูลลี่
ไปแล้วพวกเรา
เฮ้ยเขามาอยู่นี่เขาอยู่นี่เขาอยู่นี่เขาอยู่นี่
ผม
เฮ้ยอยู่เขาอยู่
เฮ้ยเขามาวางแถบเขาวาง
เฮ้ยเขาอยู่
เขาอยู่
แถบ
แถวนี้หรอวะ
ใกล้ๆอ่ะ
อย่าบูลลี่ผมนะ
ถอย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวคุณจะได้รู้คุณจะได้รู้ว่าแก๊งผมอ่ะ
เฮ้ยมาว่ะ
เฮ้ยเขามาเขามา
เก่งขนาดไหน
อุ้ยเขาเขาลากบังนะ
เอ้ยเอ้ย
เขาลากบังนะ
เจ๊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 เจ
มันลากฟังมันลากฟัง
๊ เอาหายไปไหนอะเนี่ย
เฮ้ยอะไรเฮ้ย
เอา
บูลลี่ฆาตกรเราบูลลี่ฆาตกรเราบูลลี่ฆาตกร
มาดิครับมาดิครับ
บูลลี่ฆาตกร
มาดิมาดิครับขอไปคนหนึ่งก่อนขอไปคนหนึ่งก่อนขอไปคน
เอ้ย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  เอ้ย
เฮ้ยเรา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 
หนึ่งก่อน
เอ้ยขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
ไม่ให้เราเราไม่ให้เราทุบเลย
มาดิครับผมผมขออีกคนได้ปะล่ะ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 เจ๊พวกมาอีกคนดิมาอีกคนผมผมผมขอทุกคนมาอีกคนมาอีกคน
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เอาหรือเปล่า เอาหรือเปล่า
ทำไมกันวะ
เอาหรือเปล่าครับเนี่ย
โอ้ย
เอ้ยเอ้ยเออเออ
มาดิครับ
เฮ้ยไอ้บังบังบัง
มาดิครับ แดงฝั่งโดนแดงฝั่งโดนมาดิคุณจา
บัง
เอามันเอามันเอามัน
โม่คุง
เออ
เฮ้ย
ไทยแลนด์
อะไร อะไรวะทำไมมันบู๊จังวะ
Thanks.
Here we go.
คือคุณไม่รออะไรเลยเหรอคุณบู๊เลยอะ
พวกคุณมีสายเลือดนักรบกันในตัวใช่ไหมล่ะ
อันนี้คือความแค้นที่เราสั่งสมกันมานานไปพวกเรา
ไป
ทำภารกิจทำภารกิจ
ผมต้อง ผมต้องฮิว zbingz ก่อน
หิวผมหิวผม
เฮ้ยพวกคุณตายกันกี่คนครับเนี่ย
ว้าย
เฮ้ยมาช่วยผมด้วยผมโดนแมงมุมแทะมันแทะขาผม
ลงไปทำไมอ่ะ
ผมเอาไอ้นี่ไงโถ
เฮ้ยภารกิจคุณทำยังเนี่ย
ยังยังไม่มีใครทำภารกิจโอ๊ยโดน
เดี๋ยวทำอะไร
ผมแบกอยู่
โดนโดนโดนกับดักกับดักคุณช่วยผมก่อนคุณแบเบอร์ผม
โอเค เดี๋ยว
ครับ
พี่อีฟพี่อีฟ
พี่อีฟเหรอผมมาแล้วผมมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจุ๊บแจง
cover cover
จุ๊บแจงโดนเหรอ
cover อะไรกันครับ cover อะไรกัน cover อะไรกัน
cover cover ทุกแจงอยู่
cover เพลงอะไรครับเนี่ย
เพื่อนเลย เพื่อนๆในระหว่างที่เจกำลังตามล่าเราอยู่นั้น
เฮ้ยเฮ้ยเจวะเจวะ
ผมไม่รู้ผมอยู่ไหนเนี่ยผม
เฮ้ยเจมาว่ะ
ผมผมบอกไม่รู้ตัว ผมหาใครไม่เจอผมหาใครไม่เจอผมหาใครไม่เจอเลยเนี่ย
เฮ้ยฆาตกรมาทำลาย
จัดการเจจัดการเจ อุ้ย
นี่ไงผมฟาดฟาดจามนะผมจามนะผมจามนะ
ผมมาต่อยแรงจังวะ
ผมจามนะนี่ไงผมจามมาดิพี่
ไม่จัดการผม
ผมผมหิวอยู่ผมหิวอยู่ผมหิวอยู่โอ้มันไม่หิวแล้วไม่หิวแล้ว
มาดิ มาดิมาดิมาดิ
เฮ้ยช่วยช่วยวางช่วยวาง
ช่วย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 ผมหิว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 
มาดิ หัวผมจามหัวผมจามหมดอ่ะ
เฮ้ย
มาดิ
เออผมหิวตัวเองแป๊บนึง
เฮ้ย
หิวตัวเองก่อน
นี่ไงผมจามหัว
โอเคโอเค
ผมจามหัว
โอ้ย แป้งโดนแล้ว
ลาก่อนพี่ อ๋อที่ผมกดผมลืมกดแบบนี้เหรอเนี่ย
เฮ้ย
เออ
ผมว่าอยู่ไหมผมฆ่าใครไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้ใครโดนอ่ะ
ไอ
พี่เอง
แป้งโดนแล้ว
ปะปะปะทุก
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
คนดูแลตัวเองด้วยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่กิตพี่กิตมา
เฮ้ยมีใครโดนมีใครมีใครเกิดมีใครเกิด
ไม่มีใครเกิดไม่มี
ใครเกิดอ่ะใครเกิดอ่ะ
แป้ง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 เกิดแป้งเกิด
ใครเกิดครับไม่มีใครเกิด
แป้งเพิ่งออกมาจากท้องแม่เลยเร็ว
ระวังระวัง
ช่วยไปห้องคลอดด่วน
เพิ่งเกิดเลยเหรอ
กลับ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 ช่วยช่วยแป้งก่อนช่วยแป้งก่อน
เอาไปเอาไปเอาไป
แป้งมายังแป้งมายัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หิวเองหิวเอง
ชิงหมาชิงหมามาเกิดยัง
ชิงชิงแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โคตรแย่เลย
บู
You can come back.
มันก็นักเลงเกิน
โอเคตอนนี้จุ๊บแจงกำลังช่วยอยู่ทุกคน
พี่พี่ช่วยพี่ช่วย
อ๋อ
มามาเฮ้ยภารกิจมีใครทำยังวะ
พี่เก๋ตัวจุ๊บแจงคล้ายๆกันติดอยู่แค่ฟันเหยินกับไม่เหยิน
ไอ้จุ๊บแจงใจเย็น
มาแล้ว
จุ๊บแจงจุ๊บแจงทำภารกิจจุ๊บแจงทำภารกิจ
ไปเร็วไปเร็ว
โหจุ๊บแจง
จะไปบอกเขาดิ
ของประชาชน
จุ๊บแจงเป็นคนทำงานคนเดียวเหรอวะ
พี่ไป
มี
ถูก
บอกเขาทำไม
คนทำงานคนเดียวเหรอ
ไอ้เจอย่าเพิ่ง
เป็นคนไปเป็นด้วย โอเค
Really need some help. ปะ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 
เอาล่ะทำการฟาร์มของไปในตัว
โอ้ย อีหยังนี่
นี่เป็นมุมเพียบเลยอะ
โอ้ย โอ้ย
ฆาตกร
อะไรกันครับเนี่ย
อีหยังนี่
แบบเงียบ
อะไร
เขามา
อะว่าฆาตกร
กันครับเนี่ย
เต็มเลยว่ะ
เงียบเกินไปหรือเปล่า
อะไรกันครับเนี่ย
โอ้ยโอ้ยเจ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 หวดผมเจหวดผม
อะไรกันพี่กิตพี่กิต พี่กิตพี่กิตพี่กิต
เฮ้ยพี่กิตมานี่มี
ผมแสบตา
เอ้ย
ไม้ตาย ไม้ตายมาแล้วครับไม้ตาย
ปล่อยคอยแน่ ปล่อย
เฮ้ย
มาแล้ว
คอยแน่
เจเจอย่าเจอย่า
ปล่อยคอยแน่
ไอเจมึงโหดไปแล้ว
เป็นอย่างไร
โอ๊ยพี่ไม้พี่ไม้ช่วยดูสิ
เฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ทันแล้ว
เอา
โอ้โห
ทำไม
พี่เจเหมือน
อะไร
งงว่า
แพ้อะ
ทำไม
มันไม่ได้แขนกับพี่แป้งมาแทงอ่ะ
ช่วยตะ
เอาไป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 
ที่ช่วยตะกิดฮิวตะกิดไปแล้วหันไปเอาไม่มีคนฮิวแป้งเหรอวะ
คุณต้องหิวผมหน้าที่ของพวกคุณคือหิวผม
เอาโดนอะไรวะเนี่ย
ผมฮิวตะกิดไปแล้วตะกิดมันหนีมาเมื่อกี้
คุณทำอะไรคุณอะไรคุณอะไร
รถไฟมารถไฟมารถไฟมา
ตอนนี้จุ๊บแจงกำลังหมุน
อะไร
คุณจะทำผม
ประตูอยู่ในระหว่างที่เจกำลังฆ่าเพื่อนๆจุ๊บแจงทำภารกิจขั้นที่สองเสร็จเรียบร้อย
ผมไม่ทำผมไม่ทำ
คือเหมือนทุกคนหมั่นไส้เจเอาหวดกันยับเลยภารกิจไหม
เออ
ทำไมไม่ทำ
ไอ้รถแมงมุมแมงมุม
เฮ้ยผม
อุ้ยพี่ไม้เป็นมุมข้างหลังเป็นสิบอะเป็นร้อยล้าน
ได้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 อืมหมัดฮุกหมัดฮุก
ไอ้แป้งเกิดแล้วแป้งเกิดแล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
พี่กิตพี่กิตพี่โม่
เฮ้ย
ใจครับ
เฮ้ยชาโม่
ใจกันครับ
เฮ้ยชาโม่โดนชาโม่โดนแล้ว
evagamer ที่เหลือไม่เหลือเลย
พี่โมพี่โม
เฮ้ย
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
กำลัง กำลังคราฟปืนเลเซอร์เลย
ไม่ให้ครับหรอกนะพีเลเซอร์เนี่ยน่ะ
เยี่ยมมากจุ๊บแจง ทำแบบนั้นสิดี
มามาคุณออกมา
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยโอ้ยเจ๊อุ้ย
ขอบคุณมากไปเร็วไปเร็วไปเร็วประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว
ผมช่วยคุณ
อะไรครับพี่อะไรครับพี่
เฮ้ยเจ๊อย่าทำอย่างนี้ไม่เอา
อะไรครับพี่
อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ๊อัดตูดผมเจ๊อัดตูดผม
อุ้ยผมไม่บอกผม นิดหน่อยนะพี่เจ็บเจ็บนิดเดียว
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาวิ่งไปวิ่งไป
เฮ้ยเจ๊อัดตูดผม
พี่โมพี่โมพี่โมหนูมาแล้วพี่โม
เจ็บนิดเดียวพี่เจ็บนิดเดียว
เฮ้ยช่วยผมด้วย
เอื้อใครโดนวะน่ะ
ผมตาย
ผมผมผมรอดเจรถไฟชน
ผมโดนรถไฟชน
ไอ้เหี้ยอย่างหา
อะไรกันครับเนี่ย
ฆาตกรโดนรถไฟชนตายอ่ะ
ฆาตกรก็ต้องระวังด้วยนะครับ
อะไรกันครับ
ไม่ใช่
ไปเร็วไป
เฮ้ย
เอาแต่ฆ่าพวกผมนะครับ
เร็วไปเร็ว
รอช่วยผมด้วย
พี่กิตตายปะเนี่ย
ตายดิตายพร้อมกัน
เฮ้ยทุกคนแป้งกำลังอัปเกรดนะอัปเกรดของใหม่ใหญ่กว่าเดิม
เฮ้ย
อุ้ยใหญ่กว่าเดิมด้วยเหรอ
ผมมีของเอาไว้
ใหญ่เลยใหญ่เลย
จุกเอาไว้จุกเจแล้ว
อะไรกันครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนอย่าทิ้งหนูดิ ทุกคนไปไหนเนี่ยอย่าทิ้งฉัน
ไอ้เจ๊มากลางตรงนี้เห็นนะเว้ย
ไม่มีใครกลางเลยผม
อย่ามาโม้
พี่ไม้พี่ไม้พี่ไม้อยู่กับหนูหน่อย
ไหนอะไหนอะ
มีใครมาช่วยผมไหมเนี่ย
กลัวหนูกลัวหนูกลัว
ไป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 
ถ้ามีใครช่วยผมไหมเนี่ย
หนูแทงแต่แต่ขี้บอส
โอ้โหเจ
เฮ้ยรอด้วยผมไกลรอด้วย
อะไรเหรอครับ
โอ้โหเจ เจอยู่ตรงนี้ไงเจ้าแก
มาดิครับ มาดิครับ
โอ้โห
เฮ้ยอย่ามาทำผม
สแลมโอ๊กสแลมโอ๊กสแลม
โอ้ย
ก่อน
โอ๊กสแลม
คนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่กำลังคาร์ดพี่กำลัง
คุณอย่าทำผม
มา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 
คาของอยู่โอเคพี่มีอุปกรณ์ป้องกันแล้ว
ไอ้เจ ไอ้เจ
โอ้ย
ไปไปไปสู้เจสู้เจ
จับตาจับตา
เออเออ
ผมเตรียมมานะ
โอ้ยโอ้ยติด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 
นี่ไง นี่ไง
นี่แหละ
โอ้ย
เฮ้ย
มา
กล้ามาช็อตไฟใส่ผมเหรอ กล้ามาช็อตไฟใส่ผมเหรอ
ผมกล้าอยู่แล้ว
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ทุบผมทุบผมทุบ
ไม้
มาดิ
เต็ม
โอ้
หมอเขาเป็นหมอเขาเป็นหมอ
ยอย่าทำผม หมอหมอ
หมอเหรอ
อย่า
คุณอย่าทำหมอ
ทำหมออย่าทำหมอ
มานี่ดิ
อย่าทำหมอ
นี่
โอ้หัวขาตาย
ไป ไป
โดนลงมาขา
โอ้โหโดน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาไปเองโดนเองกู
ช่วยด้วย สิบิงสิบิง
โดนสโมก
สิบิง
เอ้ย
ขอทั่วหน่อยขอทั่วหน่อย
สิบิง
แสบตาผมแสบตาผม
เอ้ย
เอาไป
ไอ้จะบังเอาไอ้บังลุกไอ้บัง บังลุกบังลุกบังลุกเร็วเร็วบัง
ลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้ว
บังเราเราบัง
บังหิวก่อนหิวบังก่อน
ไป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 
เฮ้ยไปไหนวะ
หิวตัวเองแป๊บนึงนะ
มันไปไหนอะมันไปไหนแล้วอะ
ไปข้างหลังข้างหลังข้างหลังบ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 ัง
เฮ้ย
ยังไงเนี่ย
ผมหนีแล้วผมหนีแล้ว
ไหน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 ทุกคนมาดิทุกคนมาดิ
ช่วย ช่วยคอยแน่
ตัวนี้มันจับยังไงเนี่ย
มีท่าจับอยู่
โยนพวก
เออ
ผมไม่รู้เลยเนี่ยเล่นยังไงเนี่ย
เฮ้ย ไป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 
โดนบูลลี่ผมโดนบูลลี่
เจเสียสะท้อน เจเสียสะท้อน
จะไปเจ๊เสือทอนวะ
โอเคครับขอโทษครับผมมาแล้วผม
เฮ้ยทุกคนหนีแล้วหนีแล้ว
ผมกดไม่เป็นเลยเนี่ย ผมโดนบูลลี่ผมโดนบูลลี่
ไปไปไป
โอ้ย
สวัสดีครับทำอะไรครับเนี่ย
โอ้ยโอ้ยเฮียโอ้ยเฮียไม่มีใครมาช่วยกูเลย
อะไรครับเนี่ยอะไร
โอ้ย
อยู่นี่อยู่
ช่วยตัวเองนะช่วยตัวเองนะ
อะไรครับ
เอาปิดประตู
อะไรครับ
อยู่นี่
นี่ไง
อ้าวโอ้ยแมง
โอ้ยแสบตาแสบตา
โอ้ยโอ้ยแมงมุมกัดแมงแมงมุมกัดแมงมุมกัดอ่ะ
เอา แต่บุมกัดว่ารักเลย
ผมลักลอบก่อนผมลักลอบ
นี่ไงเจ๊เจ๊แป้ง
แม่หนู
เจ๊แป้ง
โอ้โหตัวหนูเละเลย
แมงมุมกัด อีกคนนึงจะไปไหนอีกคนนึงจะไปไหนมานี่สิ โอ้โห สะบัดเป็นผ้าที่เปียกน้ำเลย
ก่อนต่อไม่รอแล้วนะ
เฮ้ย ใจเย็นนะใจเย็นนะ
ใจเย็นนะใจเย็นนะทุกคนนะใจเย็นผมมาผมมาผมมา
โอ้
ผมมาผมมา
เจจะมาทำไมเจออกไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผมมาผมมาอยู่ผมมาอยู่
ข้างหลังอะไร พี่ไม้ช่วยด้วย
ไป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 
ผมมาผมมา ผมมาอยู่ผมมาอยู่
แจงหนีไปแจงหนีไปก่อน
มา
ใจฮิวฮิวมี
มาผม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 มา
ล้มล้ม
พี่ไม้หนีดิพี่ไม้หนี
ไม่หนีแล้วแม่งแล้ว
พี่ไม้
กูเรียกคนออกมาแล้ว
ชุบ ชุบ
จ่าโมมึงหนีไปก่อนจ่าโม
พี่ไม้พี่ไม้หนีไป
โดนจับ
เอาหายไปไหนอะ
เอา
อุ้มอยู่อุ้มโอ้โห
เอา
โอ้ตาย
อะไรกันครับเนี่ย
มึงมึงหวดเหมือนลูกเลย
เฮ้ย
โอ้ยเหนื่อยอะ
ตายหมด
อะไรกัน
พวกคุณแยกกันไง
พวกคุณแยกกันพวกคุณแยกกัน โอ้มันเหนื่อยจังอะ
คุณ
เหนื่อยเลย
ฆาตกรมันถึกมากเลยอะมันแบบ
ไอตัวนั้นมันถึก
โคตรถึกเลยอะแบบเลือดแทบไม่ลดเลยอะใครจะเอามันลงก็ได้อะ
คือตัวแป้งตายก่อนตีไม่ได้
โอ้ยตลก ไม่ตลกอ่ะคือแบบ
มันต้องลุม
ทีละคนทีละคน
คนตลกตรงไหนรู้ปะตอนที่เจแบบว่าแบกพี่โมขึ้นมาแล้วเอาหายไปไหน
เจ๊ โมหาย
ไอ้ยังอยู่ในมือ
มา
ผมก็ว่าเอาหายไปไหนมาเนี่ย
มึงมองไม่เห็นเหรอ
เฮ้ย แก้แค้น
ไม่เห็น มันไม่รู้ด้วยว่ายกมืออยู่